สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องต้นเป็น
วันนี้ศาลท่านนัดไกล่เกลี่ยและก็ไต่สวน นะครับ แล้วก็ ด้วยเหตุที่จำเลยเองไม่ได้มาในวันนี้ แต่ว่าจริงๆก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยที่จะมาหรือไม่มาก็ได้นะฮะ ก็เลยเข้าทำการไต่สวนเรียบร้อยแล้วก็เบิกความเสร็จ พอเบิกความเสร็จแล้ววันนี้ศาลออกคำสั่งเลยคือประทับฟ้องเลย
เราฟ้อง
นะครับ แล้วก็นัดต่อไปวันที่ 23 สิงหา นัดสอบคำให้การแล้วก็ตรวจพยานครับ
ที่รัศมีมี
เพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีก็เราก็ต้องแยกกันก่อนว่าตอนนี้คดีนี้คือคดีที่เราเนี่ย ฟ้องต่อศาลตั้ง ส่วนคดีที่ทางจำเลยเองเนี่ยหรือคุณแชมป์เองมีการฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยที่ศาลอาญารัชดาที่มีคุณมดดำกับทางน้องแขอยู่ด้วยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแยกกันไป
รัชดา
เพราะคดีนี้ก็เราก็ทำตามกระบวนการ
เขามีได้พูดคุยกับเราครับฝ่ายคู่กรณี
ณตอนนี้ยังครับณตอนนี้ยังไม่มี
ก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการของศาล
ก็เป็นกระบวนการครับวันนี้ก็ผมก็ เบิกความทุกอย่าง จริงๆแล้วก็เป็นการเบิกความพูดตามความจริงอยู่แล้วศาลก็ออกคำสั่งวันนี้เลยคือประทับฟ้องเลยครับ
สำหรับพี่ๆนักข่าวใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวถามพี่เจนได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยเรื่องภาษาอะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ได้ ได้ครับได้ครับ ครับ
บวกกับเวลาเราให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยมัน อาจจะเกิดการกระทบถึงคดีได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือรายละเอียดชี้แจงทั้งหมดเดี๋ยวก็ถามพี่ทนายเจนได้เลย
ได้ครับไม่เป็นไร ครับ จะได้เดินไปส่งแขกก่อนที่จะไปข้างหลัง
ตอนนี้ไปถ่ายที่หน้าศาล
มาถ่ายไปถ่ายให้ไหม
ได้